สวนกิตติณัฐจัดให้ดูครับ ดึกๆอย่างนี้ ว่าผมทำอะไร นี่ครับ ผมจะเน้น ทำงานในช่วงตอนเช้า ถ้าเป็นเช้าก็เช้ามืด ถ้าเย็นก็เย็นเลย พอช่วงวันแดดร้อนครับ เพราะฉะนั้น ลุยเลยครับ เดี๋ยวปิดไฟให้ดูก่อน มืดครับ ผมจะใช้ไฟฉายครับในการ ดูแลต้นไม้ โดยเฉพาะต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ผมขอพูดแบบเต็มปาก อย่างไม่อายว่า เรียนไม่จบครับ <laughs> โอ้โห สุดๆครับ ดูแลยากมาก แล้วนี่ผมก็จะมา ถอน ตรงรอบๆทรงพุ่มครับ ในช่วงเช้าๆมืดๆอย่างนี้ กับ เกษตรมือใหม่ในด้านการปลูกทุเรียน จะผิดหรือถูกก็ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าผมมือใหม่จริงๆ ผมก็จะทำ ในสไตล์ของผมนี่แหละครับ ตามรูปแบบของผม มันจะผิดหรือถูกก็ติดตามด้วยแล้วกันเนาะครับเนาะ ว่ามันจะได้หรือจะดี จะดีหรือไม่ดียังไงก็ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ทุกท่านได้ดูอยู่เรื่อยๆ นี่ครับ ถอน ถอนออก รอบๆทรงพุ่มครับ พอดีไม่ได้เอาขากล้องมาก็เลย ดูไม่ค่อยถนัด ถอนเลยผม ผมว่าต้นมันเริ่มแข็งแรงแล้วครับ เริ่มโตใช้ได้แล้ว ผมว่าถอนขนาดนี้รากมันขาด ก็มีขาดบ้าง ไม่บ้างนะครับ ขาดเยอะ ผมรู้ว่ามันขาดเยอะ แต่ว่า ให้มัน ประสานใหม่ดีกว่า ให้มัน งอกมาใหม่ ถ้าเกิดมันขาดก็ขาดไป ออกมาใหม่จะได้สวยๆ มีความแข็งแรง ผมถอนไปหลายโคกแล้วครับ เกือบเสร็จแล้ว เพราะว่า ผมก็จะทำอย่างนี้ประมาณ สี่ห้าโคก ต่อวันครับ ตื่นเช้าหน่อยก็ได้หลายโคก เพราะว่าดูแล ในสวนนี้ ด้วยตัวเองทุกอย่างทุกขั้นตอนครับ ค่อยๆดูแลไปครับ ตอนที่ห่างหายไปนานก็ไป ดูแลตกแต่งข้าว แล้วต้นไม้ก็ต้นทุเรียน ไม่ว่าจะต้นไม้ชนิดอื่น มะพร้าวอะไรก็ <laughs> ปล่อยไปก่อนอันไหนที่พอปล่อยไปก็ปล่อยไปก่อนครับ ก็ดูแลเป็น ช่วงจังหวะ มันจะมีช่วงเวลาให้เราดูแลอยู่ครับ ตอนนี้มะพร้าวก็เริ่มโตมีออก ผลให้บ้างแล้ว เหลือต้นทุเรียนครับมาช่วยช่วย ลุ้น ช่วยช่วยให้กำลังผมด้วยแล้วกัน ใครที่เข้ามาชม รู้จริงแท้แน่นอนครับกับสวนกิตติณัฐ ในด้านการปลูกทุเรียน แม้แต่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ผมจะ <laughs> ตั้งใจทำให้มันได้ครับ แต่มันจะได้มากได้น้อยหรือแค่ไหนก็ ลุยครับลุยไปก่อน อย่าให้เขาหลอกเราได้ <laughs> นี่ครับ ถอนครับ ถอนเลย ถอนแล้วก็ เนี่ยไว้อย่างเงี้ยครับ แต่ก่อนรกกว่านี้ ค่อยๆเอาออก <laughs> ไปเรื่อย เสร็จแล้วครับได้แล้วอีกหนึ่งโคก ค่อยๆทำไป พอๆกับวัวกินหญ้าเลยนะเนี่ยดึง ปืดปืดเลย <laughs> เสียงดังฟังชัด <laughs> ถ้าเราตัด ตอนแรกๆผมจะตัดให้มันก่อนครับตัด ให้ต้นมันแข็งแรงก่อนผมจะตัด แต่ก่อนเห็นไหมครับที่ผมตัดให้ทุกท่านดูกัน ผมว่าต้นไม้ผมยังไม่ ยังไม่ค่อยแข็งแรง ผมก็เลยยังไม่ถอนแบบนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้นไม้เริ่ม ผมว่าเริ่มมีภูมิแล้วครับเริ่มแข็งแรง รากเริ่มเดินเดินได้ดีแล้วผมก็เลย ถอนอย่างนี้เลยครับ ถอนเลย ถอนแล้วอีกอย่างดินมันจะ ดิน ดินมันทำให้ดิน ไอ้แตก ดินมี มีการ ขยาย นี่ครับ ทำให้มันเป็น มีช่องอากาศทำให้ดินมีช่องอากาศโอ้พูดก็พูดไม่ถูกครับ ใช่เวลาเราดึงนี้แล้ว หญ้ามันจะกระเด็นมันจะอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้ มันจะมีรูช่องอากาศ ให้ ให้รากเดินได้ง่าย ความน่าจะเป็นครับผมคิดอย่างนั้น <laughs> ก็เลย เอาอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วครับอีกหนึ่งโคก นี่ครับ เสร็จแล้วครับแล้วใส่ อันนี้จะหมุนมาคืนครับนี่ครับ อันนี้ต้นเริ่ม เริ่มโตแล้วผมก็เลย ใส่สปริงเกอร์สองอัน ต้นที่ยังเล็กนี่มาดูต้นเล็กต้นนี้ต้นเล็กครับ ผมใส่แค่อันเดียวครับใส่อันเดียวไปก่อน ต้นนี้เพิ่งแก้งานครับปลูกได้หกเดือนแล้วครับ ปลูกได้หกเดือน หกเดือนกว่าๆราก เดินได้ดีครับต้นนี้ไม่มีปัญหาครับ ถ้าต้นไม่มีปัญหาอย่างนี้ก็ สวยครับ ผมว่าโตได้เร็วอยู่เพราะว่าเรา ผมเริ่มค่อยๆจับจุดได้แล้วเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนแต่ว่าประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นก็ ลุ้นกันไปอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ได้อีกหนึ่งขั้นแล้วครับมา มาได้อีกหนึ่งขั้น อันนี้ต้นคู่ครับดูนี่ครับล่อแร่ ต้นนี้ แก้งานเอามาแก้งานนานนะครับแต่ว่าไม่โตอันนี้ปีกว่าแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับต้นปีกว่า นี่ครับเพราะว่าระบบรากมีปัญหา ระบบรากมีปัญหาอันนั้นก็น่าจะ เอามาปลูกนานอยู่เหมือนกันครับเลยทีนี้มัน ยอดเป็นก้านธูป เพราะว่า ดินผมว่าดินผมยังไม่ดีพอยังปรับสภาพดินยังไม่ได้ มันทำให้ พอรากมันแทงมาเจอปุ๋ยเจออะไรมันเค็มแล้วทีนี้ทำให้รากเน่า พอรากเน่า มันก็ ยอดก็เป็นก้านธูป นี่แหละครับค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปครับกับเกษตรมือใหม่ ถ้ามันผิดก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ค่อยๆหาวิธี ค่อยๆจัดการ อ่าเริ่มสว่างแล้วครับเดี๋ยวปิดปิดไฟก่อนครับ นี่ครับนี่สว่างแล้วครับ สว่างแล้วนี่โอ้โหเป็นยังไงครับบรรยากาศสวนกิตติณัฐ สวยครับ เห็นไหมครับการ การทำงาน การจัดการของผมก็ จะทำในช่วงดึกๆมันจะสบายครับมันสบาย บางคนก็บอกไอ้นี่มันอะไรมันมาทำงานอะไรร้อยทำแต่ตอนกลางคืน มันอากาศมันดีครับทำตอนเย็นเอ้ยตอนเช้า มันทำให้ไม่ร้อนพอช่วงกลางวันเราก็ไปนอนพัก ได้นอนพักได้ดูแล วัว วัวก็บางทีผมก็เกี่ยวตั้งแต่เช้ามืดเหมือนกันครับ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงดูแลทุเรียน ช่วงก่อนหน้านั้นดูแลข้าว <laughs> เป็นช่วงเป็นจังหวะเป็นโอกาสครับผมสวนกิตติณัฐจัดให้ดูอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับการทำสวนทำเกษตรของผมสวัสดีครับ